สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ป้าแมวมาเดินนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดดีนะคะ ที่ parc ข้างบ้านนะคะ ที่มีที่กั้นน้ำนะคะสำหรับเรือนะคะ ที่เชิงดิตเดนนะคะ ดูอาคารเก่าแก่นะคะ นี่เลยนะแล้วป้าก็มาเจอเห็ดนะคะ มาเจอเห็ดทุกคนมาดูนะคะ เห็ด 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 บางคนเขาเรียกเห็ดหนังไก่นะคะ มันจะขึ้นตามขอนนะคะ คนดู ดอกบักใหญ่เลยนะคะ ข้างล่างนี่อย่างอวบนะคะ แต่ป้าไม่เก็บนะ ป้ากลัว ป้าไม่กล้ากินนะคะ บางคนเขากินนะ ป้าไม่แน่ใจว่ามันกินได้หรือเปล่า แต่เห็นเขากินกัน แล้วเราก็ไม่กล้าเก็บเพราะมันเป็นสวนสาธารณะนะคะ เป็นสวนสาธารณะดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขื่อน บ้านเราก็จะเรียกเขื่อน แต่ว่ามันไม่ใช่เขื่อนนะคะ มันเป็นที่กั้นระดับน้ำปรับน้ำให้เรือมา เดี๋ยวป้าจะดูว่าชื่ออะไรนะคะ ป้าจดไว้อยู่ <laughs> เขาชื่ออิกุเชอร์อิกุเชอร์นะคะสำหรับปรับระดับน้ำนะคะ เดี๋ยวป้าจะเขียนให้ดูเป็นภาษานะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสที่นี่เลย นี่คืออาคารนะคะ ตรงนี้ป้าจะเจอแหล่งภักษาหารก็คือต้นมะเดื่อแล้วก็มีเห็ดนะคะ มีต้นเกาลัดเนี่ยเห็ดเนี่ย แต่ว่าป้าไม่กล้าเก็บนะ เราจะไม่เก็บนะคะ อุ้ยสี่ดอกทุกคน ดูนะคะ นี่ ดอกบักใหญ่เลย เทียบกับใบไม้นะคะ ใบไม้นิดเดียวเอง มือป้าก็นิดเดียวดูดอกเขานะคะ อย่างสวย ยังสาวนะคะ ดูขาเขาดูขาเขานะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ป้าจะพามาดูตรงนี้ มันจะเป็นต้นมะเดื่อ มะเดื่อนี่เขาก็ไม่หวงนะคะ ถ้าสมมติว่าสุกแล้ว เขาไม่หวงนะคะ ป้าจะให้ดูเขาเรียกว่าต้นฟิกนะนะคะ ขอโทษนะคะ ถ้ามันจะสั่นนิดหนึ่ง อันนี้ป้าใช้แท็บเล็ตนะคะ ป้าออกมาแล้วป้าก็อยากจะได้เก็บไปเลย นอกจาก มันมีเกาลัด แต่เกาลัดไม่ต้องไปถ่ายนะคะ นี่คือมะเดื่อ มะเดื่อนะคะ ดกอยู่นะคะ ดกอยู่ นี่คือมะเดื่อนะคะ แพงนะคะ ลูกหนึ่งชู Comment s'appelle? Comment s'appelle là?
Ah, il est, regardez, il est marqué là.
ถามมาดามเอา figue figue มาดามก็ไม่รู้จัก
Moraquet.
ค่ะ
Un moraquet.
โอเค thank you merci.
De rien.
<laughs> โมรักเก ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ figuier นะคะ แล้วภาษาอังกฤษเขาก็เรียกกับ fig นะคะ นี่ดกมากทุกคน เก็บได้ถ้ามันสุกนะคะ เพราะคนที่เนี่ยเขาจะไม่กินหรอก ลูกหนึ่งเป็นยูโรเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ bio อะ bio ก็คือของที่มันขึ้นตามธรรมชาติเนาะ นี่นะคะ เขาจะไม่ใส่สารนะคะอย่างนี้ต้นใหญ่มากทุกคน แหล่งพักษาหารของป้าแมวอีกแล้ว <laughs> ดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็น10แล้ว กิ่งเดียวเนี่ย10ต่ำๆตะมุตะมิทุกคนดูนะคะ นี่คือต้นมะเดื่อนะคะมะเดื่อบ้านเราเยอะแยะป้ารู้ที่เมืองไทยอ่ะเขาปลูกกันเยอะเลยทุกคนดูนี่ข้าวสาวข้าวสาวนี่ก็มีสามนี่ข้าวสาวอุ้ยยังบังอยู่นะคะนี่ข้าวสาวเห็นไหมคะ เป็นทุกก้านใบเลยทุกคน เป็นทุกก้านใบเลยดกมากขอบอก โอ้โห เยอะจริงๆ ทุกคนดูนี่ ป้าไม่ได้โม้เห็นไหม1 2 3 4 5 6 7 8ว้าว ดีใจกับป้าแมวนะคะ รอเลิกยามเลิกนามยามดี ป้าจะมานะคะ ป้าจะมาเก็บเต็มเลย อันนี้คือเขาทำสาวแล้วมันก็จะเห็นไหมคะ มันก็จะออกมา โอ้โห เฉพาะกิ่งนี้ทุกคนดูนะสี่นิดเดียวยอดเดียวนะคะตรงอื่นอีก โอ้โห ตรงนี้ก็สี่นะคะ ตรงนี้เต็มเลย นี่คือต้น ไอ้นี่ไอ้ข้างหลังป้านี่ก็น่าจะเป็นเชอร์รี่นะคะ แต่ว่าเขาหมดไปแล้ว หมดไปแล้ว ก็ไม่มีคนเก็บค่ะ และปีนี้ไม่สมบูรณ์นะคะ นี่ทุกคนดูนี่ไม่ได้โม้นะ ไม่ได้โม้นะคะ เฉพาะตรงนี้ก็10กว่า แต่ที่ป้าประทับใจวันนี้คือเห็ด หรือว่าเราจะเอากลับบ้านสักดอกหนึ่งดีไหม <laughs> ป้าไม่กล้ากิน ป้าอยากกลับไปไทย <laughs> อยากกลับไปเจอลูกอยู่นะคะ กล่องดวงใจป้าอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ทุกคน ป้าแมวไม่ซีซัวหรอก ถึงจะอยากกินก็ ถ้าคนพากินจริง ๆ ป้ากิน แต่ถ้าคนไม่พากินป้าก็ไม่กล้านะคะ ไม่ดูดิเนี่ย เต็มเลย เต็มเลยนะคะ ทุกกิ่งเลย โอ้โห แล้วก็ต้นใหญ่สมบูรณ์มาก ๆ เลยนะคะ อะไรเนี่ย6 นาทีแล้วเหรอโอ้โหกำลังพ่นไม่จบเลย ดูดูค่ะ ดกอีหลี ดกกะโล โพดโพ โพดโพบะโมบะแตงนะคะ จริงๆ โอ้โห วันนั้นป้าไปร้านตุรกี มีคนมาฝากเขาใส่ตะกร้าไว้ตรงเคาน์เตอร์ที่เราจ่ายเงินนะคะ เขาบอกว่า เขาเขียนบอกว่า Bio ลูกเดียว ยูโรหนึ่ง ทุกคนดูนี่ กิ่งนี้ห้า หก ป้าแมวไม่ได้โม้ ทุกคนดู นี่ สี่ ป้าแมวไม่ได้โม้ ดกจริงๆ ดกจริงๆ ค่ะ โอ้โห เขาสมบูรณ์เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ป้าจะเดินไปดูเห็ดอีกนิดหนึ่งนะคะ ป้าอยากได้เห็ดน่ะ แต่ป้ากลัว และอีกอย่างหนึ่งของเขาธรรมชาตินะ อย่าทำซี้ซั้ว เขาอาจจะติดกล้องก็ได้ แต่ไอ้เรื่องนั้นไม่กลัวหรอก <laughs> แต่ป้ากลัว กลัวญาติเยอะ และญาติเราไม่มีด้วย <laughs> ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นนี่ รู้ไหมคะ ทำยังไง เผาอย่างเดียว กระดูกป้าก็สั่งลูกแล้ว ไม่ต้องเอากลับ สั่งไว้แล้วนะคะ แต่มันงามจริงๆ อะทุกคน มันงามจริงๆ ป้าไม่ได้โม้เนาะ ขาเขาอะ ขาเขาอะอย่างอวบอะ ทุกคนดูนะ เนี่ย เขายังเด็กอยู่เลยนะ เขายังเด็ก เนี่ย แม่เขาเนี่ย แม่เขาใหญ่มากเลย นี่สี่ นี่สี่นะคะ เนาะ เนี่ย ป้าบอกแล้วป้าไม่ได้โม้นะคะ ป้าแมวไม่ได้โม้เนาะ เนี่ย ถ้ามันกินได้นี่ก็เสียดายนะคะ แต่ป้าก็ไม่กล้ากิน เฮ้ย เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ